บทสวดอิติปิโส เก้าสิบเก้า จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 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 เมื่อท่านได้ฟังบทสวดอิติปิโสครบ เก้าสิบเก้า จบแล้ว ขอให้ท่านระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณงามความดี และสิ่งดีงามทั้งหลายที่ท่านได้เคยปฏิบัติไว้ และขอระลึกให้คุณงามความดีนั้น ส่งผลให้ท่านได้สมความปรารถนาดังที่ท่านต้องการทุกประการเทอญ